อ่ะดิฉันทราบแล้วค่ะ ว่าเขาจะเอาแบบ ตำรวจเข้ามาไว้ในบ้านพ่อแม่ฉันทำไมนะคะ เพราะว่าเขาคิดว่าเขาจะเอาหนูเนี่ยไปข่มขืนใช่ไหมคะ เพราะว่าในบ้านแถวหมู่บ้านหนูเนี่ยมันจะมี <coughs> ร้านอาหารที่เขาเป็นซ่องอะแต่ว่าบ้านหนูไม่ใช่หนูอยู่ในหมู่บ้านพี่ แล้วเพื่อนที่นักเรียนด้วยกันอะดันเป็นลูกบ้านนี้ อืม เขาก็เลยคิดว่าจะเอาหนูเนี่ยไปขาย เออแล้วเขาก็เอาตำรวจเนี่ยเข้ามาแต่งงานกับพ่อตอนป สี่ พอเขาทำอย่างนี้เสร็จเนี่ย เวลาที่หนูไปอยู่กับนายธงชัยตั้งจิตพุทธพงศ์เนี่ย หรือแฟนของหนูเนี่ย พวกผู้หญิงขี้ยานะคะ ก็จะมานอนกับพ่อหนู แล้วแบบพวกไซไลน์แล้วก็จะเอาเงินออกไปทีละห้าหมื่นทีละสามหมื่นบาท แต่หนูเนี่ยไปอยู่กับแฟนเนี่ยนอนด้วยกันฟรี ทุกอย่างฟรีหมด ขอประทานอภัยค่ะ แล้วก็อ่าส่วนตรงนี้เนี่ยพอเขารู้เนี่ยว่าเราเนี่ยมีแฟนที่มีเงินแต่หนูเนี่ยไม่รู้จักเรื่องเงินเพราะมันพาหนูไปตอนประมาณสัก หนูรู้จักตำรวจสักประมาณตอนเรียนป สี่พี่พาหนูไปตอนเรียนม สาม หนูไม่รู้จักเรื่องเงินไม่รู้จักอะไรเลยเอาหนูไปหลอกอยู่กับความรักพี่ความรักที่เขาแต่งงานกันมีลูกมีเมียซื้อบ้านอยู่ด้วยกันแต่งเป็นครอบครัวน่ะเอาหนูไปหลอกกี่พันกี่ร้อยคนไม่รู้อ่ะ ทีนี้เขาเนี่ย ตรงนี้เนี่ยพอพอผู้หญิงพวกเนี้ยที่เป็นแฟนพ่อที่ เขาจะเอาเขาจะแบบคนเขามาขายเราอะพี่บ้านที่เขาเป็นซ่องร้านอาหารอย่างนั้นอะ เขาก็จะเอาคนมาปอกลอกพ่อเราใช่ไหมพอพวกนี้เห็นเนี่ยก็จะไปนอนกับแฟนเราที่มีเงินเพราะว่าอันนั้นมันหนุ่มกว่า เขาก็รังแกบ้านหนูอะพี่ พอเขาไปเสร็จนี่ปุ๊บ เออ เขาก็จะไปยุ่งกับแฟนหนูแล้วเขาก็จะขอให้หนูเนี่ยนั่งรถไปด้วย ตอนแรกหนูยังไม่รู้ว่าแฟนหนูที่เขาจะไปหาอ่ะเพราะถ้าหนูนั่งรถไปด้วยเนี่ยหนูจะจ่ายค่ารถให้รถรถรถให้เขาด้วยรถแท็กซี่แล้วก็ได้ไปเป็นเพื่อนเขาด้วยพอเดินขึ้นไปในห้องนอนหนูก็เลยเห็นแล้วว่าเป็นแฟนหนูก็คือพี่ธงชัย ตั้งจิตพุทธพงศ์พอหนูเห็นแล้วเนี่ยหนูก็คิดว่าเออเพื่อนของหนูคนนี้เนี่ยแปลกๆนะทำไมให้หนูเนี่ยมาส่งหาแฟนแฟนของหนูเองหนูก็ไม่พูดอะไรหนูก็กลับเลย เพราะมันไม่ใช่เรื่องของหนู ทีนี้เพื่อนของหนูก็ยังไปนอนกับแฟนหนูอีกพี่พรชัยอีกก่อนหน้ามาหาพี่ธงชัยก็ไปพี่ธงชัยอีก อย่างนี้แล้วไปไปมา เป็นตำรวจก็มีอีกสองนายเขาก็ไปนอนกับแฟนหนูอีก ทีนี้หนูก็เลยคิดว่าเพื่อนหนูเนี่ยไม่มีแฟน และหนูก็หมดตัวแล้วไม่รู้ทำอะไรไม่หมดไม่ไม่ไม่หมดตัวไม่ได้ไม่หมดตัวก็หมดเสียหัวใจเสียใจมาก เสียใจมากก็นั่งร้องไห้ต่อหน้าเพื่อนเพื่อนแต่ว่าเพื่อนไม่ทราบว่าแฟนหนูที่เพื่อนไปนอนด้วย ทีนี้ก็มาเจอกับผู้กองคนหนึ่งที่คุยกับหนูดีแล้วก็ช่วยหนู เออแบบหนูเจ็บใจมากหนูร้องไห้หนูทนไม่ไหวแล้ว อ่ะทีนี้ อ่ะแต่ว่าที่ห้องเนี่ยมันเจอเรื่องนี้อยู่หนูเจอเรื่องนี้อยู่สองสามคนของตำรวจเนี่ย คือนอนกับเพื่อนหนูคนนี้ หลังจากได้เงินหนูแล้วก็นอนกับเพื่อนหนูแล้วก็เอาเงินหนูเนี่ยคงจะให้เขาไปไม่ว่ามีอะไรก็เอาของหนูให้เขาไปแบบนี้หนูเลยคิดว่าเพื่อนหนูเนี่ยเอาหนูไปขายได้เงินอีกหนูไม่ได้อะไรแค่โดนแฟนมันนอนด้วยฟรีพอหนูกลับมาหาแฟนมันเขาก็นั่งรถกลับมาหาแฟนเขาหนูก็เลยบอกอ้าว ที่แฟนของหยกเนี่ยให้เขาไปเนี่ยคือให้เขาไปเลยไปเป็นผัวเมียกันเลยเขาไม่เอาไป เขาก็เอาไปนะแต่ทีเนี้ยเขาพอเขา พอหยกบอกเขาเนี่ยว่าหยกอะไรอย่างเงี้ยมีปัญหาแฟนอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ยอมบอกว่าแฟนของเราคือคนที่เขาไปนอนด้วยอ่า เราก็ไม่บอกเขา เขาก็ พาไปเจอแฟนเขาอืม ทีนี้ หนูก็เห็นว่าเขาเนี่ยพอแฟนของเขาเนี่ยเขาก็ไม่ได้ทิ้งให้เราเหมือนที่เราทิ้งแฟนของเราให้เขาไปเลยเพราะว่าเราถือว่าเราเลิกเลยอะพอเราเห็นเราก็เลิกใช่ไหมคะพี่ เขาก็ไม่เลิกอันนี้เขาก็ไม่เลิกมาต่อมาอีกตำรวจอีกสองนายเขาก็ไม่เลิกค่ะ เออหนูก็เลยคิดว่าที่พี่เขาต้องการเนี่ยก็คือการ มีแฟนเป็นตัวเป็นตน ที่ไม่เคยผ่านจากใจหยกมาเลย ไม่เคยหยกไม่เคยนอนด้วยก่อนแล้วก็ ผู้ชายที่หยกนอนด้วยก่อนได้เงินของหยกไปแทนที่จะสร้างครอบครัวอยู่ด้วยกันเอาไปลงทุนอยู่ด้วยกันวันนี้กลับมาเออเงินอันนี้เราไปลงทุนนี้ได้นี่หว่าหยกไปอย่างงู้นอย่างนี้กันอะไรอย่างนี้ ไม่ใช่ต้องการที่จะนอนกับเพื่อนของหยก แล้วก็บอกว่าหยกเนี่ยเป็นแม่เราทั้งที่หยกอยู่ของหยกเฉยๆหยกแค่นี้ก็เสียใจแล้วค่ะ ก็ไปเจอพี่โอพี่โอเข้ามาอีกปุ๊บ ทีนี้คนนี้เด็ดเลยพี่พี่โอคนนี้เนี่ยไม่เคยมีเพศสัมพันธ์กับหยกมาก่อน หยกคิดว่าหยกต้องออกจากความเสียใจทั้งหมดถ้าเพื่อนของหยกคนนี้ที่ตามราวีในห้องนอนของหยกเนี่ย ไปทางพี่โอเนี่ย หยกก็ไม่ผิดอะไรแล้วเพื่อนเนี่ยก็ยังได้ดีด้วยได้แต่งงานไปเลยหยกก็คิดอย่างนี้ แล้วพี่สุพลเนี่ยก็บอกว่าพี่โอกับ กับผู้หญิงคนนี้เนี่ยเขาเป็นแฟนกันนะอะไรอย่างเงี้ยเขาไปทานข้าวด้วยกันเขามีเพศสัมพันธ์กันทางรูทวาร เมื่อวานนี้เขาก็เพิ่งไปเจอกันไปนัดทานข้าวมาอ่าหยกก็เลยหยกก็เลยไม่คุยด้วยละอ่ะหยกก็หยกก็อ่าเข้าใจพี่สุพลหยกก็ออกมาก็คือเขาก็ได้เจอกันอ่าพี่โอกับพี่นัทก็ได้เจอกันแล้วหยกก็ไม่เกี่ยวแล้วนะเออหยกก็ทนไม่ไหวแล้วคือตรงเนี้ยผู้ชายที่เขาได้ไปเนี่ยเป็นผู้ชายที่ เออหยกไม่ต้องเอาจิ๋งหยกเนี่ยไปลงทุนไว้ก่อนไปรักกับเขาไว้ก่อนแล้วเขาก็มาแย่งหยกแล้วก็เสียใจอย่างเงี้ยหยกคิดแบบนี้เออแต่ <coughs> ถ้าผู้หญิงคนนี้จะมาตามทำร้ายหยกอีกเนี่ย เพราะแล้วโดยกล่าวหาว่าหยกเนี่ยเป็นเอ่ออะไรนะพี่เป็นแม่เล้าอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับพี่ลินที่ลานเบียร์ตอนปีสองห้าสี่แปดเนี่ยก็คือเป็นเป็นเด็กเสิร์ฟเขาเป็นเด็กเสิร์ฟแล้วทีนี้หยกเนี่ยมีกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยมาครบด้วย อ่าก็ไปแช่น้ำด้วยกันทุกวัน ไปเอ่อซาวน่าด้วยกันทุกวันตอนนั้นสิบห้าสิบหกหยกก็ไปซาวน่าทุกวัน แล้วทีนี้ก็อยากจะไปไปต่างจังหวัดทีนี้หยกบอกว่าถ้าจะไปต่างจังหวัดด้วยกันสองคนเนี่ยหยกหยกเอาเพื่อนหยกที่ร้านที่ทำงานไปด้วยได้ไหมหยกเป็นแฟนกับเจ้าของร้านแฟนเนี่ยก็คือเขามามีเพศสัมพันธ์กับหยกโดยที่ไม่จ่ายเงินก็หนูบอกแล้วว่าตำรวจมันหลอกมาแบบนี้ หลอกมาให้หนูเนี่ยไม่ได้เงินทองสินสอดทองมั่นไม่ได้อะไรเลยแล้วก็ให้ผู้ชายเนี่ยข่มขืนสองปี แล้วก็แจ้งความจับหนูหลังจากข่มขืนเสร็จสองปีแล้ว แล้วก็เอาเงินพ่อหนูไปหกแสนนี่คือผู้ชายคนนี้อ่ะ หนูอ่าหนูก็บอกว่าให้พนักงานที่ร้านเนี่ยไปกับหนูด้วยสองคนอ่ะเพื่อนหนูที่เป็นกรรมการการเลือกตั้งที่ชื่อคุณอ้วนเนี่ยที่อยู่ตรงเขตแพร่กษา สายลวด ในปีสองพันสิบแปดเนี่ยก็โอเค อ่ะก็ไปด้วยกันเพื่อนเนี่ยจะไปห้องเขาแล้วก็ไปมีเพศสัมพันธ์กับเขาตอนนั้นเนี่ยหนูไม่ทราบเลยพี่หนูอายุน้อยมากเลยแต่ผู้หญิงสองคนนี้ที่มากับหนูเนี่ยคือท้องมีลูกไปแล้ว ท้องแล้วมีลูกไปแล้วคือตอนที่หนูอยู่ในห้องที่บางแสนเนี่ยหนูก็คิดว่าเพื่อนหนูก็แยกกันนอนกับหนู คนละห้องแล้วก็คณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยก็นอนกันอยู่กันคนละห้องก็คือแบบนี้คือแบบ ไว้ใส แต่ที่จริงก็คือเขาไป แล้วหนูเนี่ยไม่ทราบค่ะพี่หนูไม่รู้ว่ามีอาชีพนี้ขึ้นมาจนหนูมาเจอเพื่อนที่ชื่อแน็กคนนั้น เพราะหนูต้องโดนนายตำรวจที่ชื่อหมูคล้ายสงบุญณรงค์คล้ายสงเนี่ย พูดกับหนูแบบนี้ว่านอนด้วยกับพี่ไหมพี่ให้พันหนึ่งหนูโอ๊ยหนูไม่รู้หลังจากนั้นหนูโดนคนหวดไปตีแล้วก็ให้เงินพันหนึ่งเพราะปกติเวลาหนูเจอผู้ชายเนี่ยเวลานอนด้วยเนี่ยหนูนอนด้วยฟรี แต่สิ่งที่หนูจะได้เนี่ย <coughs> ผู้ชายจะเอาทุนพ่อแม่หนูมาแล้วก็มาลงทุนให้เหมือนกับเขาแล้วค่อยให้หนู ตรงนี้มันทำไปได้ยังไงทำไมมันไม่ให้ด้วยการที่จะแต่งงานกับมีผัวมีเมียถูกไหมพี่อ่ามันจะหลอกเอาจะดึงอันนี้ทั้งทั้งหนูไม่ได้ความผิดเพราะต้องโทษโทษไอ้ผู้ชายที่ชื่อภาคินไตรศักดิ์คนแรกกับพันตำรวจโทณรงค์ศักดิ์แอนโอฮารี ที่เข้ามาเพื่อจะบอกผู้ชายทุกคนที่หนูคบหลังจากนั้น เรื่องนี้ว่าเขาเนี่ยโกงพ่อหนูได้ท่านี้ อย่างนี้ค่ะทีนี้ พี่บุญณรงค์คล้ายสงฆ์อยู่ดีก็มาพูดกับหนูแบบนี้ถ้าพี่เขาไปยืมคนเงินคนมาห้าแสน แล้วก็เอาเงินมาให้หนูแค่พันเดียว แล้วก็พูดกับหนูอย่างนี้แล้ววันนั้นที่เขายื่นเงินให้เขาก็ตามพวกเจ้าหนี้เงินกู้ของเขามา แล้วพอเห็นเนี่ยเขาก็ซัดหนูตายเลยสิบอกว่าหนูเป็นคนเอาเงินทั้งหมดไปทั้งที่หนูเพิ่งรู้จักเขาวันแรก ที่หนูคิดแบบนี้ที่หนูคิดว่าหนูไม่ชอบทำอาชีพ ขายบริการทางเพศก็เพราะแบบนี้ที่หนูไม่หยิบเงินเพราะว่าคิดว่าการมีเพศสัมพันธ์กันค่ะ <coughs> คนที่จะต้องได้เงินเราคือพ่อแม่ หลังจากนั้นการทำมาหากินคนที่ต้องได้เงินคือหนูแต่ทุกวันนี้ที่หนูได้เงินมาทำมาหากินหนูหนูเอาไปให้พ่อแม่ขอโทษทีค่ะให้แม่ แล้วไอ้เงินสินสอดเนี่ยผัวหนูเอาไปมันเป็นแบบนี้ค่ะ คือสินสอดที่ได้เนี่ยผัวเก่าผัวเก่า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 เนี่ยเอาไปแต่เห็นผัวเราจะเอาผัวอีกเอาอีกและคอยยัดเรื่องผู้หญิงให้มาอยู่ใกล้เราแล้วนอนกับแฟนเก่าเราแล้วจะให้เราเป็นแม่เราทั้งเราเราไม่ทำ <coughs> ทีนี้มาต่อเอาเพื่อนไปด้วย พอมีวันหนึ่งสารวัตร แสงชัยปกติมัธยมศึกษาปีที่สามเนี่ยกินข้าวด้วยกันที่ เอส เอ็ม พี ประจำทุกวันทุกอาทิตย์อะไรอย่างนี้เพื่อรอพ่อแม่พ่อแม่หนูขายบ้านที่ซอยเอ่อตรงโรงหนังปูเจ้าขายเสร็จแล้วเขาก็เอาเงินไว้ แล้วรอผู้หญิงคนนี้มาชื่อพี่ลินพี่ลินเขามาเดินห้างกับหนูแล้วเขาไปนอนกับสารวัตรตรงนี้พ่อหนูโดนโกงเงินสองล้านไปเลยถูกไหมค่าบ้าน หนูคิดว่าแบบนี้ยังไม่มีใครตามคืนมาให้เลย อ่ะต้องต้องขายตูดให้คนผิวดำแล้วได้เงินคืนใครเชื่อไม่เชื่อนะคะเพราะว่าข้อแรกเนี่ย แค่ขายตัวเนี่ยก็มันไม่ผิดอะพี่ถ้าสร้างครอบครัวกันแต่ถ้าเราโดนผู้ชายหลอกไปเนี่ยแล้วตำรวจจับได้ได้ไงอะฮะแต่ยังไงคือหนูแค่จินตนาการว่าทำไงเราถึงจะได้บ้านที่ดินคืนให้พ่อแม่เราเหมือนก่อนตอนที่เราจะโดนตำรวจหลอกออกไปอยู่ด้วยกัน คงจะแบบ คนผิวดำมามีเพศสัมพันธ์ด้วยตรงก้นแล้วก็ได้ทั้งหมดคืนแต่ว่ามันไม่ใช่ นะคะ อัน <coughs> นี้คือจินตนาการ พอมาต่อตรงที่พี่โออีกเออคือหนูไม่ใช่พี่คือหนูไม่ใช่แม่เรานะพี่ไปเจอกันเองพี่จะไปแบบรักกันอย่างนี้แล้วมาเอาเงินค่าทั้งหมดที่หนูมีเนี่ยเอาไปให้เขาเนี่ยมันไม่ได้ แล้ว เอ่ออย่างสารวัตรตังโรงแรม ดี เอส เค เนี่ยคือหนูอันนี้หนูก็ไม่ได้เป็นแฟนสารวัตรตังหนูโทรศัพท์คุยด้วยทีเดียวสารวัตรขึ้นมา นอนอยู่กับเพื่อนสี่คนเพื่อนฝั่งขวาหนึ่งคนฝั่งซ้ายสองคนขึ้นมาก็มีเพศสัมพันธ์กับหนูเลยอย่างนี้ในผ้าห่มบ้างนอกผ้าห่มบ้าง อ่ะแล้วมีอยู่อย่างนี้ประมาณอาทิตย์หนึ่งไปไปมาๆเนี่ยพอออกจากที่นี่เนี่ย ปรากฏว่าโรงแรม ดี เอส เค ถนนเทพารักษ์จังหวัดสมุทรปราการเนี่ยดันดันไอ้นี่ค่ะพี่ขายอ่ะคือล้างตอนนี้ก็ยังล้างอยู่อ่าซึ่งหนูชื่อเด็กหญิง KITTITHONSAISAGUAN ที่โดนสารวัตรตำรวจสน.สำโรงเหนือข่มขืนก็ยังไม่ได้อะไรเงินเนี่ยก็โอนไปเรื่อยๆโอนไปอยู่ตรงไหนแล้วนะคะ